คุณผู้ชมคะการวินิจฉัยอาการของคนไข้วิกฤตในห้องฉุกเฉินถือว่าเป็นความท้าทายต่อคุณหมอที่ต้องรักษาตลอด 5 ปีที่ผ่านมาแพทย์ไทยก็ใช้วิธีใช้เทคโนโลยีอย่างอุลตราซาวด์นะคะแต่ว่าปัจจุบันมีแพทย์หญิงท่านหนึ่งที่พัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อที่จะประยุกต์เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำให้ความรู้ในการวินิจฉัยอาการของคนไข้วิกฤตให้แม่นยำมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของอาการแทรกซ้อนแล้วการใช้แอปพลิเคชันที่ว่านี้พัฒนาไปได้ขนาดไหนใช้ได้จริงอย่างไรคืนนี้คุณวิภาปิ่นแก้วคุยกับแพทย์หญิงท่านนี้ค่ะ
เวลาคนไข้รถชนมาหรือว่ามีคนไข้มีท้องบวมมาเนี่ยเราอยากดูว่าคนไข้มีน้ำในท้องหรือมีเลือดในท้องปกติเราใช้วิธีเคาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเคาะเคาะตรวจเอาอะไรเงี้ยไปเอ็กซเรย์เนี่ยการดูน้ำในเอ็กซเรย์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเห็นหมดจริงๆแล้วขั้นต่อไปถัดจากเอ็กซเรย์เนี่ยเป็น CT ไปเลยซึ่งแพง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเนี่ยเราก็เข้ามาดูตรงนี้สมมติว่าเราจะดูน้ำเอาง่ายในหัวใจใช่ไหมคะอาจารย์ก็คลิกมันก็จะมีปุ่มที่บอกว่าปุ่มที่ชื่อสแกนว่าสแกนตรงไหนง่ายๆเนี่ยเราก็สอนอย่างน้อยให้รู้ว่า เนี่ยทำอย่างนี้นะสัก30องศาคร่าวๆเป็นต้น แล้วก็ เสร็จปุ๊บ ฟังก์ชันที่อาจารย์ชอบอย่างก็คือว่า เราอยากให้คน ไม่ต้องพลิกเหมือนพลิกหน้าหนังสือแทนที่จะพลิกหน้าหนังสือที่ไปขึ้นมาว่าปกติกับไม่ปกติเป็นยังไงเราใช้วิธีนี้ สไวป์เอาเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเด็กที่ไม่ชินตาเนี่ยเราสามารถบอกเลยว่าโอเคอันนี้เป็นคนไข้ที่มีน้ำ แล้วก็ดูวิดีโอได้คร่าวๆเนี่ยค่ะโดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต
ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Resus Ultrasound หรือแอปพลิเคชันช่วยเหลือคนไข้วิกฤต
ไม่แตก อันนี้มันปวดปอด
ด้วยการอัลตราซาวด์
แล้วก็
อธิบายวิธีการใช้แอปพลิเคชันนี้ว่าช่วยวิเคราะห์อาการของคนไข้วิกฤต
พอ feedback ว่า
ที่ไม่สามารถตอบสนองได้
อะไรหาเจอยากอะไรอย่างนี้มาก
ลดความผิดพลาดการรักษา
แล้วก็ถ้าสมมติว่า
และแอปพลิเคชันนี้เหมือนหนังสือคู่มือช่วยเหลือแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในห้องฉุกเฉิน
ใช่
ใช้งานได้แม้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
แต่ปัญหาเนี่ยคือว่าการสอนอัลตราซาวด์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาก็คือจับมือนักเรียนสอนทีละคนทีละคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ในประเทศอาจารย์เพิ่งทำวิจัยไปมีคนประมาณ 20% แค่นั้นเองที่อยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วก็ได้ทำอัลตราซาวด์ ได้เรียนทำอัลตราซาวด์เพราะฉะนั้นก็คือว่าวิธีการเดียวคือแทนที่เราจะส่งหนังสือเนี่ยแจกจ่ายไปให้เขาเปิดหนังสือเวลาที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นอะไรเงี้ยซึ่งเป็นไม่ได้ เราก็ใช้วิธีทำ interactive textbook ขึ้นมา ก็คือว่าเปิด iPad ดูเลยเปิด iPhone ดูเลยแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัลตราซาวด์คนไข้เนี่ยคนที่สมมติว่ายังไม่ได้ train จริงเนี่ยอย่างน้อยบอกได้คร่าวๆว่าเราต้องดูคนไข้ตรงไหนเราต้องรักษาคนไข้ยังไงเติมน้ำหรือว่าเอาน้ำออกในช่วงเวลาสั้นๆ
ตัวเลือกในแอปพลิเคชันนี้ครอบคลุมความรู้พื้นฐานช่วยเหลือคนไข้วิกฤต
ใจอะไรหัวใจเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเพราะว่า
เช่นวิธีการแทงคอเพื่อล้างไต
ซับซ้อนนิดนึง ก็จะ
การดูน้ำในช่องท้อง
ขาบวมอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าขาบวมจากอะไรนะ
วิธีการดูอาการขาบวมว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ก็สามารถ
ผู้ใช้แอปพลิเคชันสามารถดูภาพ อ่านข้อความ และเรียนรู้จากการ search ข้อมูลที่ต้องการนำไปสู่การรักษาที่ถูกกับโรคหรืออาการของคนไข้วิกฤต และสามารถใช้เป็นคู่มือขณะอยู่ในห้องฉุกเฉิน
จะมีบางส่วนที่หมอบางคนอาจจะทำไม่เป็นบางคนอาจจะทำคอบ่อยแต่อาจจะทำตรงขาไม่บ่อย อย่างน้อยมีตรงนี้เนี่ยพอคุณหมอที่เขาไปใช้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็น reminder เหมือนเป็นหนังสือข้างตัวแล้วก็ดูได้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกเครื่องคิดเลขที่อาจารย์วางใส่เข้าไปในแอปพลิเคชันด้วย ก็คือว่าเราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขแล้วก็จำสูตรไปเปิดหาสูตรในอินเทอร์เน็ตคือทุกอย่างก็อยู่ในแอปเลยก็คือว่าสามารถเอาตัวเลขที่ได้จากการวัดเนี่ยเข้าสูตรโดยที่คุณหมอที่จบใหม่ๆบางทีจะจำสูตรไม่ได้เข้าสูตรแล้วก็บอกมาเลยว่าคนไข้คนนี้ขาดน้ำน้ำเกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวใจบีบดีไม่ดีได้คร่าวๆ
แอปพลิเคชันนี้ไม่เพียงแต่ใช้สอนแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทยเท่านั้น จาก1เดือนที่เปิดให้ดาวน์โหลด พบการดาวน์โหลดจากทั่วโลกกว่า 4,000 ครั้ง เช่นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และไต้หวัน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน
อันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่า